มาถึงขั้นตอนของการเย็บแผ่นหน้า ก็เย็บประมาณหนึ่งตีนผีนิดๆนะครับทุกคน เย็บตามเกรดตามกลีบที่เราสร้างแพทเทิร์นขึ้นมาแล้วก็ชอล์กไว้ ก็เย็บตามนั้นเลย พอเย็บเกล็ดเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็เย็บปิดหน้าท้องไว้ ตรงตะเข็บหน้าท้อง เย็บปิดไว้นิดนึง เวลาที่ต่อแผ่นข้างจะได้ง่าย เสร็จแล้วก็แผ่นข้างมาวางเย็บต่อกันเลย เย็บประกบนะครับ ประมาณหนึ่งตีนผี ไม่ต้องเย็บใหญ่มาก เพราะว่าถ้าตะเข็บใหญ่มากเนี่ย เวลารีดก็จะไม่ค่อยสวย หนึ่งตีนผีกำลังดี ก็ค่อยเย็บไปเรื่อยๆ ก็ตอนขั้นตอนการเย็บก็พยุงผ้า ดึงผ้าด้านล่าง ผ้าด้านบนก็อู้อู้นิดนึง เสร็จแล้วเราก็เย็บตรงช่วงวงแขนไว้นิดนึง อีกข้างหนึ่งก็เย็บลักษณะเดียวกัน เวลาเย็บก็เย็บด้านล่างขึ้นข้างบน เอาส่วนที่เป็นปลายกลีบไว้ด้านบนเสมอ ค่อยเย็บไปเรื่อยๆอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เย็บปิดเกล็ดหน้าท้องเหมือนเดิม จากนั้นก็เอาแผ่นข้างมาวางเย็บประกบ เย็บหนึ่งตีนผีเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็เย็บ วงแขนไว้นิดนึงกันยืด หลังจากเย็บแผ่นหน้าเสร็จเราก็มาถึงขั้นตอนการเย็บแผ่นหลัง ก็เย็บผ่าหลังนะครับ ก็เย็บจากเริ่มต้นจากไม่ต้องชิดมากนะครับ ห่างห่างจากเส้นชอล์กประมาณหนึ่งสี่ นี่ก็เย็บ ขั้นตอนการเย็บก็ตามนี้เลย เย็บตามเส้นชอล์กที่เราสร้างแพทเทิร์นไว้ ก็ วาดชอล์กไว้ตรงความยาว ของแผ่นหลังแล้วก็ความกว้างของการที่จะผ่า วัดขึ้นมาก็ประมาณครึ่งนิ้ว เสร็จแล้วเอาซับในมาวางประกบ ซับในนี้เย็บก่อนนะครับ พอเย็บเสร็จแล้วก็ซับในมาวางประกบอย่างนี้เลย ก็เริ่มต้นเย็บ เย็บจากช่วงที่เราวัดขึ้นมาครึ่งนิ้ว เริ่มเย็บจากตรงนั้น ก็ คลิปตำแหน่งไว้ แล้วก็พับ เท่ากับความยาวของชายเสื้อแผ่นหลัง เสร็จแล้วก็จัดระเบียบซับในให้ดี มาร์กตำแหน่งเส้นที่เราจะเย็บไว้นะครับ ให้ตรงกันกับตำแหน่งของ ตะเข็บ แรก เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกร ตัดซับในออกแตกไปตรงกลางนะครับ ให้เป็นมุมสามเหลี่ยมให้ถึงเส้นด้ายเย็บ แต่ห้ามขาด เสร็จแล้วก็ปักเข็มตรงเส้นด้ายตรงหัวมุมพอดีเลย ห้ามให้ขาดห้ามให้เกิน ก็หมุนซับในมาลักษณะอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เย็บ เย็บไปจนถึง ตรงปลายผ้าด้านล่าง เสร็จแล้วก็แตะกรรไกร ก็เย็บลงไปด้านล่างส่วนนี้นะครับ ก็เย็บให้สุดเลย เสร็จแล้วก็ตัดส่วนเกินออก ซับในที่เป็นส่วนเกินแล้วก็ตัดทิ้ง ก็แตกนะครับนี่ การเย็บแผ่นหลังผ่าหลังก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับง่ายๆเอง ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการเย็บแขนเสื้อ หลังจากที่เราเย็บท้องแขนแล้วก็ต่อกับปลายแล้วเรียบร้อย แล้วก็มาเย็บตรงสันแขน ตรงสันแขนเราก็เย็บตามเส้นชอล์กที่เราชอล์กไว้เลยนะครับ จับริมผ้าให้เสมอกันแล้วก็เย็บตามเส้นชอล์กไปเลย นี่ก็เย็บไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่เย็บให้สุดแขนย้ำสองข้างเย็บเหมือนกัน ส่วนข้างนี้ก็จะได้เริ่มจากฝั่งที่เป็นผ้าเลย แต่จะต้องเอาเข็มหมุดกัดตรงกลางไว้เสมอ เพื่อเป็นการบังคับให้ผ้าเสมอกันข้างนี้ก็เย็บเหมือนกันนะครับนี่หลังจากเย็บแขนเสร็จก็มาถึงขั้นตอนของการเจาะกระเป๋าด้านใน ก็เป็นกระเป๋าสองริมเจาะแบบง่ายๆเจาะกระเป๋าริมก็ใช้ริมบนเสร็จแล้วก็เอาริมล่างมาวางแล้วก็เจาะ ความกว้างของริมก็อยู่ที่ประมาณกว้างประมาณหนึ่งสี่นะครับ แล้วก็ความห่างความห่างก็ประมาณครึ่งนิ้ว คือความกว้างของปากกระเป๋าประมาณครึ่งนิ้ว ก็คือใช้สองริม ริมละหนึ่งสี่ สองริมก็จะรวมเป็นครึ่งนิ้วพอดี อันนั้นคือความกว้างที่พอดีสำหรับกระเป๋าเสื้อสูทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าด้านนอกหรือกระเป๋าด้านในระยะห่างก็จะเท่ากัน ก็คือความกว้างของริมอยู่ที่ประมาณหนึ่งสี่นะครับกำลังสวย ไม่ควรจะใหญ่กว่านั้น เล็กกว่านั้นนิดนึงได้นะครับแต่สำหรับผมคือประมาณหนึ่งสี่กำลังสวย เสร็จแล้วเราก็แตกมุม พอเราแตกมุมเสร็จได้แล้วนะครับ แล้วก็ย้ำปิดมุมไว้ ให้กระเป๋าเขาเป็นรูปทรงของกระเป๋า นี่ พอเราเจาะริมอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะทำเป็นถุงกระเป๋าก็คือพับริมที่ เป็นริมด้านบนพับลงมาแล้วก็เย็บกดตรงข้างบนไว้นะครับ ตรงริมด้านบนอ่ะเย็บกดไว้ให้ลง ที่เส้นเดิม เสร็จแล้วก็เย็บลงมาเป็นรูปทรงกระเป๋าเลย ความลึกของกระเป๋าอยู่ที่ประมาณหกนิ้วครึ่งประมาณนั้นนะครับ หกนิ้วครึ่งถึงเจ็ดนิ้ว ไม่ควรเกินนั้นเดี๋ยวจะลึกเกินไป เสร็จแล้วเราก็ตัดส่วนเกินออกให้หมดเลย ตัวนี้ก็จะทำการเย็บล็อกล็อกกระเป๋าไว้ด้านในนะครับ ไม่ให้เขาเปิดดิ้นไปดิ้นมา เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ก็จะเป็นขั้นตอนของการเย็บฝากระเป๋า ก็ใช้ผ้าที่เป็นแนวเฉลียงครับ มาวาง เสร็จแล้วก็เย็บ พอจน จนถึงก้นกระเป๋าที่กำลังจะทำเป็นมุมเนี่ยครับ อาจจะทำเป็นมนเล็กน้อยเนี่ย ให้เราทำเป็นมนเล็กน้อยนะครับ เวลาที่เย็บประมาณสัก สามสี่ เข็มกำลังสวย ไม่กว้างเกินไปแล้วก็ ไม่เล็กจนเกินไป กว้างมากก็ไม่สวย เล็กมากก็ กลับกลับยาก ก็กะให้กำลังงามนะครับ ประมาณบนประมาณสัก สามสี่ เข็มอะกำลังสวย อ่าเสร็จแล้วเราก็ตัด มุมผ้าออกให้หมดแล้วก็ตัดเป็นโค้งๆตามมุมเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเย็บอะไหล่